สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของภาษาใต้วันละคำนะครับ วันนี้ขอเสนอคำว่า ลูกญาร่วง ลูกญาร่วง หรือว่า โลกหัวครก โลกหัวครก หรือว่า โลกเล็ดล่อ โลกเล็ดล่อ แปลว่า ลูกมะม่วงหิมพานต์นะครับ นี่ไงครับ ลูกมะม่วงหิมพานต์ ทุกท่านเคยเห็นไหมครับ นี่ที่เขาเอาเม็ด พาไปทำเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือนะครับผม เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างประโยคที่เราเอามาใช้กันอ้าวก็อย่างเช่น วันนี้ ได้ลูกญาร่วงมาจากตลาด น้ำลาย ไหลเลย อยากกิน เลยเอามา ทำน้ำจิ้มกินกันครับผม แปลว่าวันนี้เจอลูกมะม่วงหิมพานต์นะครับ ที่ตลาด มีความรู้สึกว่าอยากกินเลยเอามาทำน้ำจิ้มกินกันครับ ครับผม ให้ทุกท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ลูก โลกญาร่วง โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ